ปักหมุดที่ความสำเร็จ ร่วมเดินทางไปพร้อมกับเราได้ที่ Founder Journey Podcast
แล้วอย่างนี้เนี่ยหากพูดถึงเรื่องของตัว industry ของ online marketing โดยตรงเลยเนี่ยพี่เจคิดว่าในอนาคตเนี่ยครับมันจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างครับผม
ก็ถามว่า online marketing ก็ พี่คิดว่าในปัจจุบันเนี่ย online marketing คนเริ่ม adopt เข้ามาใช้งานมากขึ้นเนาะก็คือเริ่มเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็เริ่มเข้ามาศึกษา know how มากขึ้นว่าทำยังไงให้ช่องทาง online marketing มัน work นะครับถามว่าแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่คิดว่าทุกอันเนี่ยพอคนเข้ามาใช้เนี่ยคนจะเริ่มถามหาเรื่องประสิทธิภาพในการทำวิธีนั้นนะครับอย่างเช่นแต่ก่อนพอคนเริ่มมาทำFacebook Ad ใช่ไหมครับคนก็จะเริ่มมาตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ยทำ Facebook Ad ยังไงให้ work หรือจุดคุ้มทุนมาอยู่ตรงไหนนะครับ คำถามของ Influencer Marketing อันต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันก็คือเอ้ยแล้วทำยังไงให้มัน work วะจุดคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันมีอะไรก็ตามที่มายกระดับการทำการตลาดแบบปัจจุบันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคนก็น่าจะอยากทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเริ่ม serious เรื่องของ ROI ก็คือ Return on Investment มากขึ้นใช่ไหมครับเริ่ม serious เรื่อง targeted marketing คือการทำการตลาดที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับเริ่ม serious เรื่องความแตกต่าง differentiation มากขึ้นว่าถ้าคนทุกคนไหลมา online marketing หมดเนี่ยเราจะทำยังไงให้จุดเด่นของแบรนด์ของเราเนี่ยสามารถถูกถ่ายทอดแล้วก็ทำให้ลูกค้าจดจำได้ในยุคที่ใครๆก็ใช้ digital marketing นะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะเริ่มหันมา
อืม
serious เรื่อง return on investment serious เรื่อง targeted marketing serious เรื่องdifferentiation นะครับนั่นคือ challenge อันต่อไปหลังจากที่ทุกแบรนด์เนี่ย adopt เข้ามาทำ influencer marketing หรือว่า digital marketing แล้วนั่นคือคำถามต่อไปของแต่ละแบรนด์นะครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นคำถามในแต่ละแบรนด์ที่ทำถูกไหมครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเป็นในตัวของบริษัทที่ทำ online marketing อยู่เนี่ยมันจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ยังไงครับผม
ก็ถ้าสมมติว่าถ้าเป็น differentiation เนี่ยนะครับ สิ่งที่แบรนด์ตั้งคำถามก่อนว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของตัวเองเนี่ยเป็นที่จดจำกับคนต่างๆนะครับในโลกออนไลน์นะครับสิ่งที่ต้องทำอันแรกเลยคือต้องกลับมา look backward นะครับต่อ product หรือ service หรือว่าตัวตนของตัวเองก่อนนะครับว่า brand core value brand identity ของตัวเองเนี่ยนะครับเราถูกเซตขึ้นมายังไงนะครับอย่างเช่นถ้าหลายๆแบรนด์เนี่ยทำ food delivery หมดเลยใช่ไหมครับอาจจะต้องกลับมา look backward กลับมาว่า customer target ตัวเองเนี่ยคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับแล้ว product หรือ service ของตัวเองเนี่ยมอบ value ให้คนกลุ่มเหล่านั้นนะครับแล้วถ้าเรารู้ว่าหลังจากนี้แบรนด์แต่ละแบรนด์จะแข่งกันทำ differentiation ใช่ไหมครับเห็นแบรนด์เล็กๆเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่ต้องทำคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า niche marketing ก่อนนะครับก็คือพยายามเจาะ customer target ที่เราเห็นภาพเลยว่าคนกลุ่มนี้เป็นเราแน่ๆนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าพี่เป็นเปิดร้านอาหารนะครับพี่อาจจะทำ branding ไปเลยว่าพี่อยากจะทำร้านอาหารสำหรับ เด็กมหาลัยเท่านั้นแล้ว เพราะว่าพี่รู้ว่าโอเคเด็กมหาลัยเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงใช่ไหมครับมี pricing การจ่ายเงินยังไงต้องการอะไรบ้างโอเคพี่ทำ branding ด้านนี้ว่าพี่อยากจะทำร้านอาหารเพื่อเด็กมหาลัยใช่ไหมครับแล้วมันก็จะนำมาสู่การโปรโมทหรือว่าการเลือก Product หรือ Service ที่มันอยู่ในบริษัทของพี่ครับว่าเออแล้วถ้าร้านอาหารพี่ถ้าจะทำเพื่อมหาลัยนะพี่ต้องขายฟาสต์ฟู้ดพี่ต้องขายอาหารที่กินง่ายทานง่ายพี่จะต้องทำอาหารที่มันราคา pricing ไม่ได้แพงนักแต่ว่าทุกทุกทุกเดือนเนี่ยก็ต้องมีการสวิชเมนูอาหารไปเรื่อยเพราะว่าเด็กนิสิตเนี่ยเบื่อง่ายนะโอเคพอพี่รู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวตนชัด customer target ชัด product หรือ service ชัดเนี่ยมันค่อยไปถามหาเรื่องของการทำ online marketing ใช่ไหมครับหลังจากนี้พอเราบอกว่าตัวตนเราชัดแล้วเนี่ยคำถามเรื่องการทำ digital marketing มันเป็นคำถามเรื่องรองแหละนึกออกไหมครับเราจะทำยังไงให้เป็นที่จดจำอ่ะเราก็ลองไปทำ branding ให้ชัดสิเราไปจ้างเด็กมหาลัยเข้ามาทำ branding ของเราสิใช่ไหมครับหรือว่าเราจะไปทำ product อะไรก็แล้วแต่หรือทำ ออนไลน์อีคอมเมิร์ซที่มันเป็นทำหน้า store ใน Grab ใน Line Man อะไรพวกนี้ให้มันสื่อสารต่อตัวตนเราสิอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นคำถามเรื่องรองกันต่อมา แต่ตัวตนแรกอันที่ชัด ถ้าอยากจะทำ digital marketing ให้มีตัวตนหรือ differentiation ก็จะต้องทำ product หรือ service หรือแม้กระทั่ง core branding หรือ core value ของธุรกิจให้ชัดก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือหนึ่งก็คือตัวตนถูกไหมครับ
ครับ
พอเรามีตัวตนแล้วเราจะทำ marketing ยังไงเนี่ยมันก็คือก็ต้อง depend on ตัวตนเราอยู่ดี มันก็จะง่ายขึ้นในการทำทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพี่เจเนี่ยมี story ทั้งตอนที่เรียนมหาลัยอยู่ แล้วก็กระโดดเข้ามาทำเป็นผู้บริหาร StartUp จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นผู้บริหารมาหลายปีละ ทีนี้ผมอยากจะถามพี่เจหน่อยว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พี่เจเนี่ยสามารถเดินทางมาถึงจนจุดนี้ได้ครับผม
โอเคได้ครับโอเคถ้าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับอันนี้พี่ไม่รู้ว่า เป็นปัจจัยหลักหรือเปล่าเนาะแต่ว่าปัจจัยสำคัญข้อแรกเลยเนี่ยนะครับพี่คิดว่าพี่เป็นคนที่ planning ล่วงหน้าตลอดเวลาครับอย่างเช่นชีวิตพี่ตอนนี้นะครับมันคืออย่างที่พี่บอกเนาะก็คือการ organize หรือการ management คือการทำตัวเองในอดีตให้มาเป็นณปัจจุบันนะครับอย่างพี่ planning ตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยเลยด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าพี่จบไปแล้วเนี่ยนะครับพี่อยากจะเป็นผู้บริหารหรือว่าพี่อยากจะทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะครับคนคนนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องมี skill อะไรบ้างหรือว่าต้องมี experience หรือว่าต้องมีประสบการณ์ในด้านไหนบ้างพี่ก็ list out ไปเลยว่าโอเค ก่อนเข้ามหาลัยนะ4ปีข้างหน้าคุณจำเป็นที่ต้องเป็น entrepreneur เพราะฉะนั้น entrepreneur มี skill ในการทำ business strategy ใช่ไหมครับมี skill ในการทำ management นะครับมี skill ในการ เข้าใจเรื่องของdigital marketing หรือ online acquisition นะครับหรือว่าเรื่องของ business model นะครับพี่ก็ list out ไปหมดเลยว่าพี่จำเป็นที่ต้องมี skill อะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วพี่ก็เอา skill เหล่านี้นะครับไปใส่แผนชีวิตของพี่งั้นพี่ก็จะเห็นภาพของตัวเองตั้งแต่ตัวปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 แล้วว่าพี่ develop ชีวิตตัวเองยังไงใช่ไหมครับอย่างเช่นช่วง 2 ปีแรกพี่ก็โอเคพี่อยากจะพัฒนาเรื่อง leadership พี่ไปหา activity ที่ได้เป็นผู้นำทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาเป็นหัวหน้า head รุ่นใช่ไหมครับ หัวหน้ากรุ๊ปหรือว่าหัวหน้าภาคอะไรเงี้ยพี่ก็จะไปหา activity เหล่านี้นะครับไปทำเพื่อพัฒนา management ใช่ไหมครับแล้วส่วนปี 3 ปี 4 พี่ก็ตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ยอย่าลืมนะ goal ที่เราจบไปเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะงั้นปี 3 ปี 4 ไปหา activity ทำนะเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะครับพี่ก็เอาตัวเองไปอยู่ใน community การทำแข่งเคสนะครับหรือหาประสบการณ์คุยกับ mentor อ่านหนังสืออะไรเงี้ยพี่ก็จะมีตัวชี้วัดของตัวเองอยู่ว่า skill พี่ต้องพัฒนาเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าชีวิตพี่มาถึง วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นการ well plan จากอดีตนะครับมันจะทำให้เรา make sure มากขึ้น ซึ่งไม่ว่ามันจะเป็น concept เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ management ชีวิตตัวเองใช่ไหมครับหรือว่า management องค์กร เราก็จำเป็นที่ต้องวางเป้าหมายก่อน แล้วพยายามหาวิธีเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับอันนี้พี่ว่าเรื่องแรกอะทำให้พี่สามารถแบบ มาถึงวันนี้ได้อะไรเงี้ยครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของenvironment แหละนะครับพี่ค่อนข้างเชื่อเลยนะว่า environment เนี่ยส่งผลต่อตัวตนพี่พอสมควรในทุกปัจจุบันแล้วพี่ขอบคุณทุกคนในชีวิตเลยนะครับแล้วก็ทุก environment หรือว่าทุก community ที่พี่อยู่ในอดีตเป็นต้นมาเนี่ยมันทำให้พี่มีตัวตนในแต่ละด้านเนี่ยมาถึงทุกวันนี้หมดเลยนะครับอย่างเช่น ในช่วงแรกเนี่ยนะครับพี่ก็ ในตอนแรกที่เข้ามหาลัยเนี่ยพี่ก็เอาตัวตนของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับอยากจะทำกิจกรรม อยากจะฝึก skill เรื่องของการ management อะไรเงี้ยพอเราคุยกับเพื่อนเรื่องนี้บ่อยๆอ่ะแล้วเราจะเห็นแนวทางในอนาคตพอนึกออกไหมครับว่าเฮ้ยเดี๋ยว management กิจกรรมนี้ทำต่อต้องไปทำอะไรต่ออ่ะเพื่อนมันก็จะช่วยช่วยดันกันไป หรือว่าแบบมันก็ช่วยกัน suggest หนังสือหรือ know how ที่มาหาความรู้กันต่อได้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนอยู่ปี 3 ปี 4 พี่ก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน จุฬา Tech Startup Community นะครับหรือว่าเย่เองก็ตามเนี่ยนะครับก็พี่ก็จะไปเจอกลุ่มคนที่อยากจะทำธุรกิจนะครับอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะศึกษาความเกี่ยวกับ StartUp อะไรเงี้ยมันก็ช่วยกันดันมาตลอดเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า community อ่ะส่งผลต่อตัวตนพี่มากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วการเลือก community ที่ถูกเนี่ยมันทำให้ตัวตนเราชัดเจนเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยหลังจากนี้ที่พี่คิดอ่ะคือพี่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน environment ที่พี่อยากจะเป็นให้ได้ อย่างเช่น ถ้าหลังจากนี้พี่อยากจะ growth ไปอีก step หนึ่งนะครับ พี่อยากจะเป็นผู้บริหารที่สามารถ run ธุรกิจให้มันสามารถ compete ในธุรกิจได้จริงเนี่ยนะครับ พี่ก็ต้องเอาตัวตนของตัวเองเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในวงพี่ๆที่เป็น entrepreneur ใช่ไหมครับ หรือว่าพี่ๆที่เป็น startup founder หรือว่า C level ต่างๆ เพราะว่าพี่ๆเหล่านี้เขาก็จะคอยมาบอกพี่ว่าต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าแบบเขาเคยเจอประสบการณ์อะไรมาบ้าง เจอเคสอะไรที่เป็นโอกาสหรือ threat ของเขาบ้างเนี่ยนะครับ พี่ก็ happy นะครับกับชีวิตว่าเออเราได้อยู่เราเอาตัวเองไปอยู่ใน community ที่ใช่แล้วนะครับซึ่ง community ที่ใช่ในความเห็นพี่เนี่ยมันไม่ใช่ว่ารอให้โอกาสพาเราไปเนาะแต่เราเองจำเป็นที่ต้องมีแผนจากไอ้ข้อหนึ่งเมื่อกี้แล้วเราจะรู้ว่า community อะไรกันแน่ที่เราต้องตามหานะไปนั่นคือ key ของพี่ข้อที่2นะครับส่วน key ของพี่ที่ 3 พี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องทีมแหละเนาะคือการทำ StartUp ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ StartUp ของพี่เองนะครับหรือว่าการรับ mentor น้องๆนะครับในการทำ StartUp เนี่ยนะครับ พี่คิดว่าทีมเนี่ยส่งผลต่อ StartUp อย่างน้อยก็ 80%เลยอะนะครับว่า StartUp ตรงนั้นจะรุ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าทีมอะมันคือ ทรัพยากรหลักของทุกบริษัทเนาะในช่วงแรกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราลองคิดดูเนาะว่า Startup Founder เนี่ยช่วงแรกอาจจะมีสักประมาณ 3-5 คนใช่ปะ 3-5 คนแทบจะเป็นทุกอย่างของบริษัทแล้วในช่วงแรกๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เจอ Startup Founder ที่ใช่นะครับเราก็ไม่สามารถทำธุรกิจมาถึงจุดนี้ได้นะครับเดี๋ยวอันเนี้ยยังไม่นับถึงตอนที่ขยายทีมเนาะที่ปัจจุบันบริษัทพี่มีคนแบบ 15-20 คนแล้วนะครับรวมน้องๆ intern ก็ 30-40 เนี่ยนะครับเราจะต้องทำยังไงนะครับที่ดึงดูดคนที่ใช่สำหรับเราเข้ามาทำงานด้วยกัน และถ้าทีมตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น Startup Founder นะครับ Full time ที่เป็น Core Team แล้วก็ Intern เนี่ยนะครับไม่ได้ส่งพลังเชิงบวกหรือ Synergy เข้าด้วยกันเนี่ยนะครับมันจะเป็น challenge ของในระยะกลางที่มันจะยากมากขึ้นนะครับถ้าพี่ไม่ได้เจอทีมที่ใช่ ซึ่งที่ผ่านมาพี่คิดว่าทีมพี่ไม่ว่าจะเป็น Startup Founder หรือว่า Core Team เนี่ยนะครับเต็มที่มากๆ แล้วก็ ให้ทุกอย่างที่ตัวเองสามารถทำได้นะครับ แล้วก็พอมีvision ตรงกันมีพลังเท่าๆกันเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำให้มาถึงจุดนี้ได้นั้นตัวตนพี่เท่าที่พี่ลอง priority มานะครับหลักๆ น่าจะเป็น 3 ข้อเนี้ยนะครับที่มันทำให้สามารถทำธุรกิจมาจนถึงยุคปัจจุบันได้ครับ
ก็คือ1ก็คือการวางแผนที่ดี2ก็คือ community ที่ดี3ก็คือทีมที่ดีใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยผมอยากเจาะลึกไปเรื่องทีมนิดนึงเพราะว่าพี่เจพูดได้น่าสนใจมากๆเลยพี่เจบอกว่า 80% ของ StartUp เนี่ยมันเกิดมาจากfounder ถูกไหมครับหมายถึงว่า vision แล้วก็เรื่องของ environment ใน StartUp เนาะทีเนี้ยครับตอนที่พี่เจเลือกที่จะทำงานร่วมกับ founder คนอื่นๆเนี่ยพี่เจมี criteria ในการเลือกยังไงว่าเฮ้ยคนต้องเป็นคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคได้ครับ จริงพี่เคยพูดเล่นๆกับน้องๆนะว่าจริงๆการเลือก founder ก็เหมือนการเลือกคู่แต่งงานนั่นแหละคู่ชีวิตคือ phase เหมือนกันเลยนะก็คือจริงแล้วเนี่ยการเลือกเวลาเราทำเลือกชีวิตคู่แต่งงานเราทำยังไงบ้างเราก็ควรทำอย่างนั้นกับ startup founder อย่างเช่น เราต้องไปศึกษาประวัติเขาก่อนใช่ไหมครับเราเก่งด้านไหนไม่เก่งด้านไหนไปถามคนรู้จักรอบตัวเขาว่าเขาเป็นตัวตนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีphase ในการ trial period ก็คือลองอยู่ด้วยกันไปก่อนใช่ไหมครับstartup founder ก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองมาคุยกันก่อนว่าไอ้ตัวที่เป็น trial period ก่อนแต่งงานเนี่ยเราจะอยู่กันกี่เดือนวะ แล้วเราวัดผลกันไปเลยว่าอยู่กันรอดหรือเปล่าเนอะปะstartup founder ไม่มีทางแบบไอ้นี่ใช่ มันจะมีหลักการ criteria ชัดเจน1 2 3 4ใช่เลย แต่งงานกันเลย มันก็จบถูกปะงั้นถ้าเรามองว่าทุกอย่างมันเป็นการแต่งงานเฮ้ยเซตกันนะว่าเอ้ยเลือกคนที่ใช่จาก
อืม
assumption ของเราคือถามคนรู้จักศึกษาประวัติอ่านเรซูเม่พูดคุยกันพาไปกินข้าว ให้แต่ละคนเล่าเรื่องชีวิตอ่ะมันก็จะพอเห็นภาพใช่ไหมแล้วเราก็มาคุยกันเลยขอ trial period ได้ไหมสัก 3-6 เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ลองอยู่ไปเลยแล้วเราจะมีการวัดผลกันชัดเจนนะอะไรเงี้ยหรือว่ามีการ feedback กันชัดเจนว่าชอบไม่ชอบอะไร เหมือนพยายามปรับตัวเข้าหาด้วยกันนึกออกไหมครับแล้วพอ 6 เดือนเสร็จเราก็มาบอกเฮ้ยเราปรับตัวกันเต็มที่แล้วรอดไม่รอดเราก็ต้องฟันฉับนึกออกไหมครับแล้วถ้าใครรอดก็แต่งงานไปด้วยกันนะครับนั่นคือวิธีคิดก่อนนะครับซึ่งถามว่าโอเคแล้ววิธีเลือกล่ะคืออะไรใช่ไหมครับ วิธีเลือกเนี่ยเวลาพี่จะมองเนี่ยจริงๆในตัวพี่เองที่ผ่านมาเนี่ยการเลือก Startup Founder ก็พี่ไม่ได้เลือกถูกทั้งหมดเนาะก็มีครั้งที่พี่เลือกแล้วอาจจะผิดไปบ้างก็มีเหมือนกันนะครับไม่มีใครเลือกถูกทั้งหมด แต่พี่ก็จะพยายามตั้ง criteria เพื่อที่ให้พี่ learning ในการเลือก founder ครั้งต่อไป หรือว่าเลือก core team ให้มันเป็น C level หรือ management level ครั้งต่อไปเนาะอันแรกนะครับสิ่งที่พี่ดูก่อนเลยคือพี่ต้องการคนที่มี vision นะครับ vision ที่อยากจะทำอะไรที่มัน Disruptive หรือว่ามี vision ในภาพใหญ่ที่อยากจะสร้างบริษัท หรืออยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเขาจะอยากรวยอยากจะช่วยสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขามี vision ที่อยากจะพาองค์กรไปถึงจุดนั้นน่ะ แล้วพี่สัมผัสพลังตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งศัพท์ StartUp น่าจะเรียกว่า passion ใช่ไหมครับ ซึ่ง passion มันจะมาจาก passion เรื่องของ goals ก็ได้นะว่าแบบอยากจะสร้างบริษัทที่มี profit เท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ หรือ passion มันมาจากการแก้ pain ให้ลูกค้าก็ได้นะครับว่าเอ้ยเนี่ยอยู่ในวงการ influencer มาเนี่ยไม่มีใครตอบโจทย์เลยเว้ยอะไรเงี้ยมีคนอยากจะทำ passion ตรงนี้ให้ success ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น passion ถ้าเรารู้ว่าใครมี passion แล้วอยากจะพาองค์กรไปในระยะไกล พี่จะให้ first priority และอันดับหนึ่งนะครับอันต่อมาพี่ค่อยมาถามต่อและเรื่องของ พี่จะ value เรื่อง skill ก่อนนะครับก็คือ skill เนี่ยที่คนของคนที่เข้ามาเนี่ยมัน intersection กันแล้วมันเป็นภาพรวมหรือเปล่านะครับอย่างเช่น เวลาพี่เลือกเนี่ยพี่ก็จะกลับมาดูตัวเองก่อนแล้วว่าเฮ้ยตัวเองมีจุดแข็งอะไรใช่ไหมครับแล้วมีจุดไหนที่ต้องพัฒนานะครับถ้าพี่รู้แล้วโอเค พี่อยากจะชูตัวเองเรื่องของ management เรื่องของ strategy นะครับเรื่องของการวางอะไรทุกอย่างที่เป็นระบบเรื่องของ process อะไรเงี้ยอันนี้พี่ถนัดพี่ก็ต้องบอกว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่พี่ขาดโอเค product ไม่เป็นใช่ไหมครับพี่ทำเรื่อง marketing ไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช่ไหมครับพี่ทำเรื่อง operation ได้ไม่ละเอียดไม่ detail เท่าฉะนั้นพี่ก็ต้องไปหา startup founder เข้ามาเพื่อ fill in ตัวตนที่พี่ขาดหายไป เพราะว่าถ้าตัวตนนั้นไม่สามารถเอามา fill ได้ บริษัทก็ไม่สามารถ compete กันได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะมองเรื่อง skill ก่อน นะครับแล้วที่ 3 พี่ค่อยจะมาดูเรื่องของ สไตล์การทำงานแหละนะครับว่าสไตล์การทำงานเนี่ยแต่ละคน value อะไรอย่างเช่น ถ้าทีมพี่เนี่ยพี่ก็ต้องการคนที่แบบไปไหนไปกัน คืออยู่ดึกถึง2-3ทุ่มก็ยังโอเคใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบเอ้ยมีภาระทางบ้านนะครับหรือว่าต้องกลับไปทางบ้านเนี่ยแบบในเวลาที่ชัดเจน ซึ่งพี่อยาก remark ตรงนี้ก่อนนะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดนะมันแค่จะไม่เข้ากับพวกพี่เฉยๆอย่างเช่น ถ้าพวกพี่ทำงานไป2-3ทุ่มแล้วมีคนกลับ6 โมงเนี่ยพวกพี่ก็อาจจะรู้สึกบ้างเนาะว่าแบบเออคนตรงนั้นเนี่ยทุ่มเทไม่เต็มที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่จุดตายขนาดนั้น ถ้าข้อแรกข้อ 2 มันชัดเนี่ยข้อที่ 3 มันเป็นเรื่องรองแล้วนึกออกไหมเออแต่ว่าถ้าจะอยู่ให้ระยะยาว มันควรจะ value อะไรเท่าๆกัน ถ้าช่วงนี้ value ของความเป็น growth ของ company ก็ต้อง value เท่ากันนะ ถ้าเราไปดึงคนที่ value family เขามากกว่าล่ะ แล้วในอนาคตมันต้องเกิดปัญหาแน่ๆสักพักหนึ่งถ้า
อืม
ครอบครัวเขาสำคัญกว่า แล้วเราเขาทุ่มเทตรงนี้ไม่เท่ากันอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงที่ ยังไงมันต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วอะไรเงี้ย เออนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพี่เลือกพี่ก็จะเลือกประมาณนี้เนาะอะไรเงี้ยนี้ยังไม่นับรวมถึงเวลาแบบมาอยู่จริงแล้วล่ะพอมันเลือกจริงเนี่ยก็ต้องแบบโอเคมีให้ชัดนะ อย่างเช่นอันแรกพี่ก็ต้อง align expectation ก่อน C level คนเนี้ยเข้ามาพี่ต้องการอะไร พี่ต้องการให้เขาเก่งเรื่องนี้นะ แล้วพี่มีตัววัดผลที่ชัดเจนนะครับถ้าเขาไม่สามารถ perform ได้พี่ก็ต้องคุยกับเขาชัดเจนว่าเอ้ยเราอาจจะไปด้วยกันต่อไม่ได้ด้วยแล้วนะนะครับแล้วก็ต้องกล้า feedback กล้าคุยกันตรงๆกล้าบอกว่าไม่ชอบอะไรชอบอะไรอะไรเงี้ยกล้าพูดอะไรก็ตามที่มันเป็น professional area มากขึ้นนะครับแล้วเราจะ clear cut กันเลยว่าอะไรคือใช่ไม่ใช่ แล้วมันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าน้องๆที่พี่เจอเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกเนาะสามอันเนี่ยหนึ่งก็คือตั้งวิธีคิดผิดแล้วว่าเลือกคนที่ต้องใช่มาก่อนก็อาจจะผิด อันที่ 2 วิธีเลือกก็อาจจะไม่ได้มี criteria ที่ชัดเจนนะครับอันที่ 3 ก็อาจจะไปพลาดอีกว่าไม่ยอมไปทำเรื่องของแบบ การพยายามปรับตัวเข้าด้วยกันหรือการ feedback กันตรงๆอะไรเงี้ยหรือหลายทีมแบบพี่เข้าไปแล้วพี่บอกว่าพี่จะจัด session เนี้ยน้องๆ founder ที่พี่เป็น mentor เขาเพิ่งกล้าคุยกันอ่ะเพิ่งกล้า feedback กัน ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์ต่อทีมในระยะยาวแน่ๆอะไรเงี้ย
สามข้อที่ว่านั่นก็คือหนึ่งก็คือ vision ต้องไปในทางเดียวกันสอง skill ที่เราขาดเขาต้องมาทดแทนตรงนี้ได้สามก็คือสไตล์ของเราต้องเท่ากันเพื่อที่จะ drive startup ให้ไปข้างหน้าได้ถูกไหมครับและที่สำคัญเลยก็คือเราต้องกล้าพูดกล้าที่จะ feedback กันตรงๆเพื่อที่จะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตเนาะและอย่างเนี้ยคือถ้าเราพูดถึง
ใช่
stage ในการตั้งถูกไหมครับแล้วถ้าเรา scale up ขึ้นไปหน่อยพอตัวเองได้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยพี่เจมี criteria อย่างไรในการที่จะเลือกคนเข้ามาทำงานในบริษัทครับ
มันจะมีหลังจากนี้ถ้าหลุดจาก stage ของ founder หรือ C level ไปใช่ไหมมันก็จะเป็น stage ของ core team stage ของ core team เนี่ยนะครับเราจะกลับหัวกันละไอ้ criteria ที่เราบอก3ข้อเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนกันละนะครับ stage เนี่ยมันจะเริ่ม priority ใหม่นะครับอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยนะครับมันจะเอากลุ่มคนที่มี skill ที่เราต้องการก่อนนะครับเพราะฉะนั้น skill คือสิ่งแรกที่พี่ตามหาอย่างเช่นถ้าพี่ตั้งองค์กรว่าพี่ต้องการคนที่มาดูแล branding ใช่ไหมครับพี่ต้องการองค์กรพี่ต้องการดูให้คนมาดูแลเรื่องของการทำ marketing strategy พี่ต้องการทำองค์กรที่เข้ามาเรื่องทำ development product นะครับที่เป็น develop เทคโนโลยีอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องตั้งต้นก่อนว่าคนตรงนั้นต้องมี skill จริงๆนะในการทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นช่วงแรกบริษัทพี่ก็ต้องทำ skill test ก่อนว่าคนกลุ่มนี้นะเขามี skill ตรงที่พี่ตามหาหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนที่เป็น core team อ่ะเขาจะมาทำ daily operation และนึกออกไหมแต่ founder คือคนที่วางเรื่องของ strategy เรื่องของการมอง vision เพราะฉะนั้นเขาต้องมีพลังนึกออกไหมแต่ว่าคนตรงนี้ต้องมี skill เราต้องหาก่อนว่าใครกันแน่ที่มี skill ที่ฟิตกับเราอะไรเงี้ยครับ อย่างที่2นะครับพี่จะพยายามมองเรื่องของ personal life ของเขาแหละพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเพื่อให้มีความสุขที่สุดนะครับแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองที่สุดเนี่ยเขาจะต้องอยู่ใน company เนี้ย company เนี้ยจะมีความหมายต่อชีวิตเขาในแง่ใดแง่หนึ่งนะครับและมันต้อง align ไปกับ personal growth นะครับอย่างเช่นพี่มีพนักงานบริษัทพี่เนี่ยนะครับเขาเป็นทีม branding เนาะเขามี personal growth ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะเป็น เจ้าของบริษัทที่ทำ branding house นะครับหรือว่ารับทำ branding ให้กับลูกค้าต่างๆใช่ไหมครับ แล้วถ้าคนกลุ่มนี้เข้ามาอยู่ในบริษัทพี่อ่ะเขาจะพยายามไงก็ได้ต้องหา know how หรือหาวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่าเขารู้ว่าสักวันหนึ่งเขาเอา know how ตรงนี้ไปต่อยอดได้ นะครับเพราะฉะนั้นที่รู้ว่า personal goal ตัวเองคืออะไรและเข้ามาอยู่ใน company นี้ด้วยความหมายซึ่งไม่ใช่ว่าต้องมาอยู่ใน company นี้ต้องการให้ company นี้มันโด่งดังอะไรเงี้ยพี่ไม่ต้องการสิ่งนั้นเลยเพราะนั้นมันคือเรื่องปัจจัยรองนะครับปัจจัยหลักพี่คิดว่าทุกคนถ้า happy กับ personal life บริษัทมันจะ happy ไปอยู่แล้วในตัวงั้นพี่ก็ต้องคุยกับพนักงานก่อนแล้วไอ้ personal goal เป็นยังไงบ้างอยากถ้าสมมติว่าเป็นคนทำ marketing ใช่ไหมเขาก็ต้องอยากเก่งที่สุดในด้านนั้นๆอยากเป็น specialist ใช่ไหมครับคนที่เป็น tech เขาก็ต้องอยากเติบโตไปเป็นtech founder อยากไปเป็น CTO อยากจะเป็น product owner ด้านเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ว่า personal goal คืออะไรเขาเข้าอยู่ในบริษัทนี้ด้วยความหมายอะไรตรงนี้มันจะสามารถทำงานด้วยกันได้ นะครับแล้วเรื่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของ Incentive แหละเนาะว่าโอเคเข้ามาอยู่ตรงนี้เขาต้องการอะไรบ้างนะครับบางคนต้องการเรื่องของตัวเงินใช่ไหมครับที่เป็น salary เราก็ต้องคุยให้ชัดว่า salary ที่เขาต้องการกับ salary ที่เราสามารถให้ได้เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้า incentive มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นเนาะอาจจะเป็นแบบคนเนี้ยไม่ได้มอง salary เป็นเรื่องหลัก แต่เขามองเรื่องของ opportunity ในการทำงาน เขามองเรื่องของ role เรื่องของ responsibility เรื่องสิทธิ์อำนาจของเขาในการทำงาน ถ้าคนกลุ่มนี้บอกว่าอยากจะเติบโตจากการ make decision เราก็ต้องคุยกับเขาว่า decision เราให้อะไรเขาได้บ้าง บางคนต้องการ growth ใช่ไหมครับ เราก็ต้องบอกเขาว่าโอเค เราจะมีเรื่องของ growth opportunity ยังไง อย่างเช่นทำแพ็กเกจนะว่าให้เขาไปสามารถไปเรียนคอร์สออนไลน์ได้ หรือว่าจัด mentorship หรือว่า sharing session ให้กับเขายังไงได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องมาคุยกันฉะนั้นถ้า core team พี่ก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ skill ต้องใช่ก่อน 2 มี personal goal ที่ align กับ vision ของ company นะครับแล้วรู้ว่าเข้ามา company เนี้ยตัวเองต้องการอะไรนะครับอันที่3เนี่ยนะครับก็ค่อยมาดูในเรื่องปัจจัย incentive ว่าเราสามารถให้กันได้หรือเปล่านะครับ
อืมทีนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากมี StartUp มี business เป็นของตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าไง passion ตอนนี้มาแล้ว แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือไม่รู้ว่าจะทำอะไร อยากทำ StartUp มากเลย แต่ว่า คิดไอเดียไม่ออก ก็เลยอยากจะลองให้พี่เจเนี่ยแนะนำหน่อยว่าคนที่มี passion แล้วแต่ว่าไม่รู้จะ find out ไอเดียมายังไงเนี่ยอยากให้แนะนำตรงนี้ให้หน่อยครับผม
โอเคได้ครับโอเคอย่างเอาอันแรกเอาวิธีคิดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยพูดถึงวิธีการนะครับคือพี่คิดว่าวิธีคิดอันแรกเนี่ยที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือ หลายคนเนี่ยนะครับซึ่งพี่เชื่อว่าเป็น majority ด้วยนะครับทำ StartUp ไปโดยที่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ StartUp ตรงนั้นนะคือสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วพี่ชอบแนวคิดหนึ่งมากเลยนะครับที่เขาบอกว่า สิ่งที่ชอบอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือสิ่งที่เราทำได้ดีนั่นแหละนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิธีคิดอย่างนี้ก่อนก็คือเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องตามหา StartUp ไอเดีย passion ที่เราชอบตั้งแต่แรกก็ได้นะครับแต่เราลองทำ StartUp นั้นไปก่อนเพราะวันที่เราสามารถทำ StartUp นั้นให้มันเติบโตได้มันทำเงินได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบในปริยายก็ได้เหมือนกันนึกออกไหมครับอย่างเช่นพี่ทำวงการ Influencer Marketing มาถามว่าถ้าถามพี่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยว่าพี่มี passion เรื่องนี้หรือเปล่าก็คงไม่ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคพี่ทำธุรกิจไปเรื่อยๆแล้วพี่สามารถแข่งชนะรายการ business ได้ทำธุรกิจหาเงินลูกค้าได้ใช่ไหมครับสามารถสร้างรายได้ให้บริษัทเป็นหลัก10ล้านได้เนี่ยนะครับพี่ก็เริ่มรู้แล้วโอเคพี่ทำด้านนี้ได้ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็อาจจะเอาตรงนั้นมาเป็นสิ่งที่พี่ชอบหรือเป็น passion ในระยะยาวได้เหมือนกันนึกออกไหมครับพอเราทำได้ดีแล้วเราก็สนุกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลายๆคนมีคำถามว่าฉันจะไปหาไอเดียที่ชอบได้ยังไง ลองเอาวิธีนี้ไปดูก็ได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ชอบก็มาจากสิ่งที่เราทำได้ดีนั่นแหละ นะครับนี่คือเรื่องแรกเนาะส่วนถ้าถามว่าโอเคแล้ววิธีการบ้างล่ะเราจะทำยังไงเพื่อให้สามารถรู้ได้นะครับว่าจะทำ StartUp อะไรดีเนาะก็อันแรกนะครับคือถ้าไม่รู้จริงๆว่าจะทำอะไรเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าให้สามารถเอาไอเดีย StartUp เนี่ยนะครับทำอยู่ใน industry ที่กำลังเติบโตได้ถ้า industry นั้นกำลังเติบโตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอเดียอะไรอ่ะมันก็จะสามารถเติบโตได้เหมือนกันเพราะว่า industry ทั้ง industry มันกำลังเติบโตและต่อให้เราทำไอเดียนั้นไม่ success เรา pivot นะครับคือเปลี่ยนโมเดลไปทำไอเดียอื่นใน industry นั้นน่ะมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเป็นวิธีแรกเราก็ต้องไปดูแล้วว่า industry growth เนี่ยซึ่ง ในทุกๆปีเนี่ยมันจะมีคน analyze ไว้อยู่แล้วว่าในปีหน้าเนี่ยอะไรกำลังจะเติบโตบ้างใช่ไหมครับหรือว่าถ้าไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะเติบโตก็ให้ไปถามนักลงทุนสายหุ้นหรือสายกองทุนเนี่ยมันก็จะมีการวิเคราะห์เต็มไปหมดเลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมเราไปมองในมุม investor ก็ได้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเห็นอนาคตยังไง และเขาอยาก invest ในธุรกิจแบบไหนนะครับเราก็ลองไปดูอย่างเช่น เราจะรู้ว่าช่วงนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆคือเรื่องของ AI and robotics ใช่ไหมครับที่เริ่มมีการ invest ในด้านนี้ค่อนข้างเยอะนะครับหรือเรื่องของ clean energy ใช่ไหมครับ renewable energy เรื่องของพลังงานไฟฟ้า พลังงานสะอาดอื่นๆ จะเริ่มเข้ามาแล้วอันต่อมาเรื่อง deep technology นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา AI machine learning เนี่ยมา develop เชิงลึกหรือ deep technology ที่มันเป็นเชิง product ที่สามารถ ทำให้พัฒนาชีวิตคนได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่อง neuroscience เรื่อง protein base อะไรพวกนี้คือมันจะมีลายของเทรนด์อยู่นั้นลองไปดู industry อะไรกำลังเติบโต และเราไปอยู่ในเทรนด์ตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับนั่นคือวิธีแรก ส่วนวิธีที่2นะครับก็นิยามคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า copycat startup นะครับก็คือเอา startup ที่ success ในต่างประเทศมา localize ในประเทศไทยนะครับเราอาจจะไปดูเลยก็ได้ว่า ต่างประเทศเนี่ยนะครับมันมี StartUp อะไรบ้างที่ success นะครับแล้วก็น่าจะเอามาทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับเราก็เอาโมเดลตรงนั้นมา localize ว่า market ไทยเนี่ยมันสามารถบิดแกนตรงไหนยังไงได้บ้างหรือเปล่านะครับอันนี้คือวิธีที่ 2 ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีที่3นะครับก็อาจจะทำวิธี design thinking นั่นแหละนะครับเอา unfair advantage ของตัวเองที่มีใช่ไหมอย่างเช่นธุรกิจพี่ตั้งจาก unfair advantage ที่ว่าตัวเองจะสามารถ compete คู่แข่งในตลาดได้ยังไงบ้าง แล้วพี่ก็ define ว่าโอเค ถ้าพี่อยากจะแข่งเนี่ยพี่ต้องแข่งเรื่อง young generation พี่ต้องแข่งเรื่อง entertainment ใช่ไหมครับพี่ต้องแข่งอะไรก็แล้วแต่พี่ต้องแข่งเรื่องเทคโนโลยีอะไรเงี้ยพี่ก็จะมี positioning ของตัวเองแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ลองไปดูต่อว่าทำธุรกิจอะไรบ้างใน area ที่ตัวเองมี unfair advantage คิดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3วิธีง่ายๆแต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้จริงนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับเข้าไปแข่งขันรายการ business อะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะบังคับอยู่แล้วว่าธีมเนี่ยจะต้องเป็นธีมอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปแข่ง hackathon ของ blockchain ใช่ไหมครับเขาก็บังคับอยู่แล้วว่าเราต้องทำ blockchain industry แล้วมันก็เป็นการบังคับตัวเองไปในตัวเลยว่าลองทำไอเดียใน industry นี้ได้ไหมนะครับหรือว่าไปแข่งในวงการประกันใช่ไหม InsurTech เขาก็ให้เราคิดในเรื่องของประกันภัยนะครับซึ่งข่าวดีคือทุกๆ industry ที่มันเป็นโจทย์ได้เนี่ยก็แสดงว่าโจทย์นั้นอ่ะมันกำลังมีอนาคตเนี่ยหรอไหมเพราะบริษัททำ hackathon เพื่ออยากจะรู้ว่า อนาคตควรจะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลาพี่คิดว่าง่ายที่สุดเลยคือหารายการแข่งแล้วก็พยายามทำดูก่อนแล้วถ้าเราทำได้ดีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบในอนาคตก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
ฉะนั้นสรุปแล้วคือเริ่มที่ลองเปลี่ยน mindset เป็นสิ่งที่ชอบคือสิ่งที่ทำได้ดี แล้วก็ต่อไปก็คือเริ่มไปทำใน industry ที่กำลังเติบโต 2 ก็คือจะอาจจะ copycat จากต่างประเทศเพื่อมาปรับใช้ในประเทศไทยเราเอง 3 ก็คือ design thinking หาจุดเด่นของตัวเอง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าคิดไม่ออกจริงๆ ลองไปแข่งในพวกที่มีโจทย์ที่มัน fix ไว้ดู เราจะได้สำรวจไปด้วยว่าเราถนัดด้านไหนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณพี่เจมากเลยครับ วันนี้เนี่ยเราคิดว่าเราได้อะไรเยอะแยะเลยไปหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการที่ไปสำรวจการตลาด online marketing มุมมองในอนาคต รวมถึง criteria ในการเลือก founder criteria ในการเลือกทีม แล้วก็ยังมีทั้งเคล็ดลับนู่นนี่นั่นอีกมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่เจมากๆเลยที่ให้เกียรติมาเป็น speaker ในรายการของเรานะครับเสียสละมามากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมกับพี่เจต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ
รับชม Founder Journey Podcast ก่อนใครได้ที่เพจ Set Young Gen ติดตามย้อนหลังได้เพียง Search Founder Journey ใน YouTube Spotify หรือช่องทางอื่นๆที่คุณชอบฟัง podcast